สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครับ เราจะมารีวิว Power Amp Labgreen นะครับผม รุ่นสี่ Channel เอฟ พี หมื่น Q ครับผมตัวนี้ครับ ตัวนี้เสียงดีมากให้กำลังวัตต์สูงครับผมครับ ใช้ขับเสียงกลางเสียงเบส สิบสอง นิ้ว สิบห้า นิ้ว สิบแปด นิ้วได้ครับผมครับ Power เป็น Power มือสองครับ ตามสภาพครับผมครับ อ่ากำลังขับครับผม หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ที่ แปด โอห์มครับผม สี่ โอห์มจะอยู่ที่ สองพันหนึ่ง ครับผม และก็ สอง โอห์มจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย วัตต์ครับผมครับ เป็นคลาสที่ดีครับ เสียงดีแน่นอนครับตัวนี้ครับผมครับ ตามสภาพเลยนะครับผมครับ ประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ใช้งานปกติทุกอย่างครับผม ตัวนี้ครับผม เสียงดีมากครับผมครับ สินค้าอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับผม สนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรท้ายคลิปได้เลยนะครับผม มีช่องทางติดต่อทาง YouTube Channel แล้วก็เป็น Facebook ครับผม Jesound ครับผม เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ครับผม Facebook ครับผมครับ สนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม ห้า สอง เก้า สาม ศูนย์ สาม นะครับ สินค้าอยู่จังหวัดสุรินทร์เมืองสุรินทร์ครับผม มาดูมาทดสอบก่อนได้ครับผม ตัวนี้ขาย หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทถ้วนรวมส่งนะครับผม อยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับผม มารับเองลดได้นิดหนึ่งครับผม ช่วยค่าน้ำมันครับผม สวัสดีครับ